หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
โอ้ยเทียนดับอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
พี่เบียร์ต้องยิ้มกว้าง
Day to you
เสือกเสือก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ทำท่าเอียงอะ
Happy birthday to you
เล็กๆนะคะ แต่ได้ใจความค่ะ
ขอให้น้องแข็งแรงเหมือนกัน
จ้าขอให้รวยๆนะคะ วันนี้ถูกหวยทั้งแผนกเลยนะเนี่ย
ขอให้ถูกหวยนะพ่อเนก
ใครอย่าแย่งเม็ดพี่เบียร์กินนะ
เก็บไว้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ใครอย่าแย่งเม็ดพี่เบียร์กินนะ
วันนี้ว่าให้พี่เบียร์เอาเก็บไว้ไปกินกับแฟนได้
เฮ้ย
กินเลยไหม
กินเลยดิ
โหพี่เบียร์กินเลยเหรอ
กินเลยกินเลยกินเลย
พี่เบียร์ช้อนมันอยู่นี่อ่ะอ่ะ
พี่เบียร์นั่นน่ะมีช้อนได้ด้วย
พี่เบียร์กินอย่างอื่นก่อนเถอะ
กิน
เบียร์เดี๋ยวค่อยกิน
พี่เบียร์บอกแล้ว
พี่เบียร์เดี๋ยวค่อย
นะ
นะว่าพี่เบียร์จะ
อิ่มแล้วเหรอ
กิน
รับผิดชอบ
พี่เบียร์
เออเดี๋ยว
แค่นี้
อ่าเอาไว้
เดี๋ยว
กินก่อน
ก่อน
เดี๋ยวทุกคนฟังก่อนนะ พี่เบียร์จะบอกแล้วนะว่ารับผิดชอบแค่นี้
รับผิดชอบแค่นี้
เออจะรับผิดชอบใช่ป่ะ
ที่เหลือพี่เบียร์ไม่เกี่ยวแล้วนะ
อ้าวกินงั้นก็กิน
อ่า
กินกินต่อกินต่อกินต่อ
ต่อ
โอ้ยน่าสงสารหัวหน้ากูจริง ๆ เล
น่า
ย
กูว่าจะมีแต่เสียงพี่น้องอ่ะในนั้นอ่ะ
สงสาร
อุตส่าห์สั่งเอาหน้าตัวเองอย่างดีแล้วเนี่ย
ได้หน้าเท่านั้นอะ
อุตส่าห์ อุตส่าห์บอกเป็นเดือนๆแล้วว่าอยากกินไส้มะพร้าว
เป็นเด็ก
เออใครเนี่ยโทษไอ้น้องเลยพี่เบียร์
โอ้ยพี่เบียร์พี่เบียร์เสียใจ
พี่เบียร์โทษไอ้น้องเลยนะ
โทษพี่น้อง
พี่เบียร์หนูเนี่ยน้ำตาจะไหลอะค่ะ
น้องคนเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะร้องแท้ๆนะนั่นนะ
เพราะมัน เพราะว่า
โทษโทษเขาคนเดียว
เพราะว่ามันอ่ะ เป็นคนเดียวเลยรับผิดชอบเรื่องนี้
เหรอ Birthday to you
อ๋อนะ
Happy birthday to you อีกรอบหนึ่งอ่ะจุดจุด
อ้าวโหลดแล้ว
อ่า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 
เอาอันเนี้ยไปแทง
พี่เบียร์แต่พี่เบียร์บอกแล้วนะว่าพี่เบียร์จะกินแค่อันนี้
โอ้ยได้กิน เอ้ย ไม่เอาอะไรกินอันนี้
เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าจัดการแค่นั้นอ่ะ
อ๋อไม่ได้หัวเราะกันนี่เอง
เอามาเอามา
อ่าปิดปิดปิดพี่เบียร์บังลม อ่ะหนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you
อย่าร้องนะ
จะร้องแล้วจะร้อง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี่ก็เหมือนจะแก
Happy birthday to you
พี่เบียร์ไม่ต้องร้องไห้หรอกค่ะ พี่เบียร์ได้กินแค่นี้
คือบอกไปแล้วว่าจะกินก้อนเล็ก
เอากลับคำนะ
Happy birthday
Day to you
ปี
นะคะ
พี่เบียร์เป่าก่อนพี่เบียร์เป่าก่อน
นะ
แหม
คือจะไม่ได้กินก้อนใหญ่ไง
โอ้โหพี่เบียร์โอ้โห
ไอ้นี่
พี่เบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจแต่เมื่อวานแล้ว
เอาพี่เบียร์เป่า
เสียใจว่า โอ้โห กูไม่น่าบอกเลยว่ากินแค่นั้น
พี่เบียร์
อุ้ย
โอ้ยเซ็งอะ
น้ำตาจะไหล
พี่เบียร์ไม่ต้องเสียใจนะ
ไม่ได้กินก้อนใหญ่นะคะ กินแค่นี้ค่ะ
เอา เอาก้อนใหญ่นิดนึงได้ไหม
ได้ได้ได้งั้นพี่เบียร์เก็บอันนี้ไปกินที่บ้าน
เฮ้ยมันบัง
เอ
เออพี่เบียร์เก็บอันเล็กไปกินบ้าน
อ
โอ้ยพี่
สัมภาษณ์หน่อยดิพี่เบียร์รู้สึกยังไง
เก็บแผ่นทองคำหนูไว้ดีๆนะ
เออ
โอ้ยมันปิดมันปิดปากพี่อ่ะ
นี่ นี่ทำให้หัวหน้าร้องไห้เนี่ยเหลือแค่คนละร้อย เหลือแค่คนละร้อย
ไอ้น้องคนเดียว
พี่น้องนะตัวคนน้องคิดเนี่ย
ไม่ก็อยากชงมุกมาเอง
ไม่ หนูแค่ชงนิดเดียวมันก็ปากันคนใหญ่เลยอะ
ไม่ต้องหรอกรวมหัวกันทุกคนนั่นแหละ
พี่พี่เบียร์จำอะไรไม่ได้ใช่ไหม พี่เบียร์เอาอันนั้นมาเดี๋ยวหนูเก็บให้
เออนี่เก็บก่อน
เออนะไปกินบ้านพี่เบียร์ตอนเย็น
อันนี้กินบ้านอันนี้กินบ้าน
เอาไปฝากลูก
เดี๋ยวจะบอกให้